พระเกจิที่บรณภาพไม่เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับคําถามถามว่าอะไรตั้งใจฟังนะกูจะอธิบายฟังคําถามเขาถามว่าร่างกายของพระเกจิที่ไม่เน่าเปื่อยเพราะศักดิ์สิทธิ์จริงไหมครับมึงฟังคําถามแหกหูแหกตาแหกหอยแหกหามฟังแหกทวารทั้งหมดในร่างกายมึงฟังเพราะกูรู้สึกว่ามึงจะเริ่มไม่ได้ใช้หูฟังแล้วกูว่ามึงน่าจะเริ่มใช้หอยกับใช้หามฟังมากกว่า ทุกวันนี้มึงเสพข่าวเสพเสียงเสพธรรมผ่านหอยผ่านหำกูว่าไม่ได้ผ่านหูฟังคำถามใหม่ฟังให้มันดีๆฟังอ้าวอีคลิปนี่ก็เปิดยากเปิดเย็นแล้วเกินอ้าว ของกกำลังขึ้นเลยเนี่ยกดไม่ติดสงังหารเป็นอะไรเนี่ยกูกกำลังขึ้นเลยดันหยุดสงังหารเปิดไม่ติดคลิปอะไรครับอาจารย์คลิปศักดิ์สิทธิ์นี่แหละพระเกจิที่บรรณภาพาไม่เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์ฮะเนี่ยมึงฟัง มันบอกว่าที่ไม่เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิก์สิทธิ์จริงไหมครับมึงฟังนะที่มึงฟังคำถาม ah oo, way, H uu, H uu, H uu อย่าหูควายหูวัวกันให้มากสติคำถามก็ถามว่าร่างกายที่ไม่เน่าเปื่อยเพราะศักดิก์สิทธิ์จริงไหมครับกูก็ต้องตอบประเด็นอะไรประเด็นศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมวิเคราะห์คำถามนะเรียนหนังสือกันมาหรือเปล่าตั้งใจฟังนะเขาถามว่าอะไร เขาถามว่าร่างกายของเกจิที่ไม่เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์จริงไหมครับถูกไหมถูกนี่นะแล้วกูตอบว่าอะไรอะไรล่ะหมาก็มีนะที <like no ่ไม่เน่าเปื yes, ่อยอันนี้กูไม่ได้ดูถูกกูบาอาจารย์นะเห็นไหมกูบอกว่าอะไรศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะหมาที่ไม่เน่าเปื่อยก็มีนะกูว่าครูบาอาจารย์หรือกูพูดเรื่องศักดิ์สิทธ กูพูดว pues ่าอะไรกูตอบคาถามว่าอะไรศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะนี่กูแกะทีละตัวเลยนะศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะกูพูดว่าอะไรศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะจบนะแล้วกูก็ตอบว่าอะไรหมาแมวที่ตายแล้วไม่เน่าเปื่อยก็มีเพราะอะไรถ้ามึงบอกว่าร่างกายไม่เน่าเปื่อยศักดิ์สิทธิ์หมาแมวก็ต้องศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรเพราะมันก็ไม่เน่าเปื่อยจริงไหมเอาตรกกะเรื่องคําพูดก่อนนะ ตีความกทีละคำคำต่อคำมึงมาฟังมึงฟังนะครูบาอาจารย์ที่ดีก็มีเยอะแยะไม่กี่ครูบาอาจารย์ที่ดีก็มีเยอะแยะฟังนะกูพูดว่าครูบาอาจารย์ที่ดีก็มีเยอะแยะอกา์นี่กูพูดถึงความเห็นผิดที่คิดร่างกายไม่เน่าเปื่อยเนี่ยเห็นไหมกูพูดว่ากูพูดถึงความเห็นผิดที่คิดว่าร่างกายไม่เน่าเปื่อยเท่ากับรรศักดิ์ธิ์ มึงแหกตาฟังกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้แหกตาอ๋อลืมไปใช้หอยกระหำในการฟังกูพูดว่าความเห็นผิดฟังไหมความเห็นผิดคือศักดิ์สิทธิ์มึงไปดูสิต่างประเทศนะมีเยอะแยะสัตว์ทีละฉันะหมาแมวก็มีที่ตายแล้วมันไม่เน่าอะ่ะเห็นไหมกูยกตัวอย่างว่าหมาแมวที่ตายแล้วมาไม่เน่ามีเยอะแยะแล้วมันมีจริงไหมมีจริงไปหาดูสิ เออมันจะเกี่ยวหาอะไรกับศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมมันจะเกี่ยวหาอะไรกับศักดิ์สิทธิ์กูพูดผิดไหมกูตอบย้ําเสมอว่าคําว่าศักดิ์สิทธิ์กูไม่ได้ดูถูกคําสอนกูไม่ได้ดูถูกพ่อแม่กูบาอาจารย์กูพูดประเด็นเดียวกูตอบคาถามประเดียวประเด็นของความศักดิ์สิทธิ์มึงมันปรุงแต่งกันไปเองอ่ะมีประเทศเดียวนี่แหละกูจะบอกให้กราบล่างศพล่างกายที่ไม่เน่าไม่เปื่อย ไปสนใจอยู่ของทิ้งแล้วของคูบาเห็นไหมกูตอบว่าอะไรมึงไปปรุงแต่งกันเองไปสนใจอยู่อ้าวพอดีจ้์ไปสนใจอยู่กับของทิ้งของที่เน่าเปื่อยของคูบาอาจารย์อาจารย์คูบาอาจารย์ท่านทิ้งร่างกายจะรับพวกมึงเบียรมากราบมาไหว้กันคูบาอาจารย์ท่านทิ้งร่างกายท่านแล้วพวกมึงไปเอามากราบไหว้กันมึงว่าจริงไหมร่างกายนี้เป็นของทิ้งมึงว่าจริงหรือเปล่าเป็นของทิ้งอะ ใช่หรือเปล่าเออเนี่ยกูฟังกี่รอบกี่รอบกูยังไม่เห็นเลยว่ากูพูดอะไรผิดสักคำหนึ่งกูยังไม่เห็นเลยนะใครเห็นน่ะก็เห็นไปนะกูไม่เห็นใครอยากจะเห็นว่าผิดก็ผิดแต่กูไม่เห็นว่าผิดกูก็ไม่เห็นว่าผิดสักประโยคนึงที่ผิดกูยังหาไม่เจอด้วยคำว่าผิดยังไงอฟังใหม่ก็ได้นะชั่วโมงสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด มึงว่ามันขวางไหมล่ะมันขวางหมดพู้ธเจ้าเลยไม่ให้ทำไงสิบเก้าไม่งมงายเนี่ยมึงจะม,มีกุ๊บโอลโผเลยนะพาเกจิที่บรรณะพัะนี่สิบเก้าฟังใหม่นะกูฟังอีกรอบหนึ่งให้ฟังอีกรอบหนึ่งเก้าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะเห็นไหม ร่างกายที่ไม่น่าเปือย